สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีกับที่เทดินของเราอีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนคะ เราจำเป็นที่จะต้องเอาดินออกจากสระหลวงลูกนั้นค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่ามัน อ่าขอบขอบขอบสระนะคะ ขอบสระหลวงของเราน่ะมันแคบเนาะ หมู่บ้านเลยมีการประชามติว่าให้เอามาลงที่หลวงนะคะ ก็ประมาณกลางหมู่บ้านค่ะ ไม่ไกลเท่าไหร่ กลางหมู่บ้านของสายโทแปดนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือเราเอาดินมาสต็อกไว้ให้หมู่บ้าน แล้วแต่ว่าหมู่บ้านจะเอาไปใช้ประโยชน์ณส่วนไหนนะคะ ทุกคนคะ ภารกิจของเราก็วิ่งกันสี่คันนะคะ กับเจ้าจอห์นเดียร์ห้าสี่ศูนย์สาม ผู้ทำการเหยียบคันเร่งก็คือป๋าเย้ยของเรานะทุกคนค่ะ เมื่อวานไม่ได้ทำงานเลยไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนได้เห็นเลยนะคะ เมื่อวานไม่ได้ทำ แล้วก็ เลย พักไปหนึ่งวัน ฝนตกค่ะ ฝนตกแรงเมื่อวานฝนตกแต่เช้าเลย วันนี้แดดออกแต่เช้าค่ะ ถือว่าโชคช่วยเรามากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ป๋าเย้ยก็บรรเลงมาตั้งแต่เช้าค่ะ ป่านนี้ก็ ขาน่าจะร้อนแรงพอสมควรแล้วแหละค่ะ ทุกคนจ๋า นะคะ เป็นกำลังใจให้ ทุกๆท่านนะคะ กับสายงานอาชีพรถเครื่องจักรกลหนักทุกสายงานอาชีพนะคะ ทุกคนคะ และก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้กำลังใจเจ๊ผึ้งและทีมงานเรืองแสงขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจ เอาหวังอย่างยิ่งว่าทุกคนจะชื่นชอบกับการทำงานนะคะ กับการถ่ายคลิปของเจ๊ผึ้งให้ทุกคนได้ชมนะคะ ชมเพื่อเป็นการ <coughs> โอ้ขออภัย <coughs> เป็นการผ่อนคลายแล้วกันเนาะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องจริงจังอะไรมากมาย ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องจริงจังเนาะ เอาอาศัยว่าดูเพลินๆไปค่ะทุกคนค่ะ สนุกไปกับเราเนาะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียส พอได้หัวเราะด้วยกัน เออ พอได้ยิ้มแย้มไปด้วยกันแล้วกันเนาะ ทีมงานเรา อันนี้ อันนี้ อันนี้น้องทัศน์ค่ะ น้องทัศน์ เอ่อ เด็กฝากช่างวาด เออ ช่างที่ทำสี ช่างที่ทำสีให้เรืองแสงของเรานี่แหละค่ะ ไปเอก ไปเอก ลาไปเอก ไป ไป เอก พอ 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 นี่นะคะทุกคนจ๋า เออ ตรงนี้ก็คือดิน ดินมีเท่าไหร่ก็คือจะเอามาเก็บไว้ให้หมู่บ้านที่นี่ทั้งหมดนะคะ ที่เราเหลือจากแต่งคันสระเรียบร้อยแล้ว เออ แต่เราไม่รู้ว่าจะเหลือเยอะแค่ไหนนะ เจ๊ผึ้งก็ไม่แน่ใจหรอก มันกะไม่ถูก เพราะเราไม่ใช่คนขับเหมือนหัวหน้าโจยที่แกจะอ่านงานออกนะคะ ว่ากี่เที่ยวกี่เที่ยวเนาะ เจ๊ผึ้งก็คือ อ่า คณะกรรมการของหมู่บ้านสายโทแปดนะคะ บอกว่าก็คือให้เทสต็อกตรงนี้แหละเก็บไว้ เอ่อ เผื่อประชาชนเขา อ่า มีประชามติว่าให้ทำอันนั้นทำอันนี้เขาก็จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ เออ เราก็คือเอามาเก็บไว้ให้เขานะคะ ทุกคนจ๋า ไปเย้ยก็หมุนซ้ายหมุนขวาดัน แต่เละมากเลยทุกคน เละจริงๆ เนี่ย วันเมื่อวานก่อนนะคะ เจ๊ผึ้งเทลูกรัง ปูลูกรังไปแล้ว พอเย็นวันนั้นฝนตก ฝนตกแรงเลย ถ้าฝนไม่ตกนะทุกคนเหยียบไปเหยียบมาจะแน่นอย่างมากเลย เพราะด้านล่างเจ๊ผึ้งปูลูกรังเอาไว้ให้ เผื่อว่าจะได้สะดวกสบายทั้งเราที่เอาดินมาสต็อกเนาะ กับ เอ่อ ประชาชนที่ได้เดิน เดินถนนตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะตัดไปหาถนนอีกฟากหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นถนนเหมือนกัน เอ่อ แต่พอดีว่าฝนตกมันก็เก็บทางไม่ได้ เอ่อ แต่เราก็วันนี้เราก็จะพยายาม ให้ป๋าเย้ยเกรดขึ้นถนนให้ได้แล้วกันเนาะ อย่างน้อยก็ จะได้ให้มอเตอร์ มอเตอร์ไซค์เขา ไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย เออ อันนี้น้องเล็กสุดจวด น้องเล็กสุดจวดนะคะ จวดชิก <laughs> เอาโอเค ขอบคุณครับ จวดก็ขับทะเลซ่านะคะ ทุกคนจ๋านี่ ไปละ พื้นที่สต็อกเราไม่ได้ใหญ่นะคะ หน้า หน้าแคบค่ะ นี่ จากตรงนี้แหละค่ะ ทุกคนค่ะ จากต้นมะพร้าวเนี่ย ต้นมะพร้าวนี่แหละนะ แล้วก็ไปหาฟากทางนั่นแหละ แต่มันจะยาวไปนู่น ยาวไปถึงต้นยางนานู่นน่ะทุกคน นู่นน่ะมันจะมีต้นยางนาสองสามแถวอยู่นู่นนะคะ เราก็เทปูไปถึงนู่นแหละ ดินแดงๆเราอยู่นู่นนะ เออ เราก็จะเทไปเรื่อยๆ เผื่อว่าประชาชนแกอยากได้เอาไปทำทาง ตรงไหนที่มันชำรุด เออ เขาก็เอาไปทำแล้วกัน อันนั้นก็เป็นงานของหมู่บ้านในลำดับขั้นต่อไปนะคะ ทุกคนคะ ได้ดินนี้มานะคะ ก็ถือว่ามันยังแห้งอยู่นะทุกคนมันมันมันปูได้เร็วอยู่ เออเนี่ย มันมันไม่ได้ติดเหมือนวันก่อนวันก่อนนะ มันเป็นลูกรังมันเป็นดินเหนียว ปนกันมาเยอะมากเลย เนี่ย ทีนี้รถก็คือแบบทุลักทุเลมากเลยนะวันก่อนนะทุกคนค่ะ หน้างานนะหมุนอุ้ยปุ้ยอ่ะพูดกันตรงๆเลยทุกคน แต่วันนี้สัญญาว่าเราจะต้องเก็บ หน้าทางให้ได้สวยที่สุดนะคะ จะพยายามทำให้ดี ก็ ดีของเราอาจจะไม่เท่าใคร <laughs> ดีของเราอาจจะไม่เท่าใคร แต่เอาเป็นว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนะคะ ทุกคนคะ นี่เราจะต้องปูไปนี่แหละทำทางไป ก็จะ ทำงานที่นี่น่าจะทั้งวันนะคะ ทุกคนคะ อยู่ที่นี่ทั้งวันแน่นอนเลย เอ่ออาจจะเป็นสักวันสองวันคิดดู ถ้าฝนไม่ตกนะ แต่วันนี้แดดเป็นใจกับเรามากเลยนะทุกคน แดดทำให้เราได้ทำงาน อุ้ยเมื่อวานน่ะ ประมาณตีสี่อ่ะทุกคนมาเลยค่ะ ทุกคนค่ะเปาะไปเปาะไปแล้วก็มาเรื่อยยิงยาวมาเลย จน เกือบบ่ายอ่ะ ทุกคนแดดถึงออกอ่ะอืม ก็เลยไม่ได้ทำงานกัน ไม่ได้อัปเดตอะไรให้ทุกคนได้ชมเป็นวันพักผ่อนหัวหน้าจะร้อยกินและนอนนอนและกิน วนอยู่อย่างนั้นแหละค่ะเมื่อวาน แต่ไม่ได้ออกไปไหนนะ ก็ยังอยู่เฝ้าบ่อเหมือนเดิมค่ะ ไม่กล้าไม่กล้าทิ้งรถไปไหน เออ แกก็รักของแก แกก็หวงของแกเนาะทุกคนค่ะ เออ แกก็ ดูแลของแกมาตั้งเป็นสิบปีแล้วเนาะ เออ เขาก็มีความผูกพันของเขาโอ้ ไปเย้ย โอ้ เจ้าจอร์เดียของเรานี่ โหดเหมือนกันนะเนี่ย ติดเชื้อจากตาโจรยมาหรือเปล่าเอ่ย เจ้าอาดมาแล้ว โอ้โห อัดมาเต็มงี้เลยเหรอ ปอด ปฏิโถปฏิถัง กะละมังดั้งดู มาเลย มาเลย อึบอึบพ่อพ่อ โอ้ ถือว่าแน่นดีมากเลยทุกคน มันโดนแดดด้วยนะมันอู้โอเคโอเคเลยทุกคน เนี่ย ได้ดินนี้มาปู มาปู สต็อกดินให้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ของเราอยู่เด้อนี่ รดรดค่ะทุกคนรดอยู่ เออเจ๊ผึ้งถูกใจสิ่งนี้ว่าเถอะเนาะเออ อะไรที่รถไม่ติดน่ะ เจ๊ผึ้งจะถูกใจมาก แต่ถ้ารถติดน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเสียเวลา มันเสียกำลังรถเออ เราก็พลอยเหนื่อยไปกับคนขับด้วยนะทุกคนนะ เออ แต่ช่วงนี้ป๋าเย้ยก็จะตึงๆหน่อยนะคะ ตึงๆหน้าที่นี้คือไม่ได้หยุดขาเลย <laughs> น่องตึงไปหมดแล้ว เออป๋าเย้ยน่องตึงจริงๆแล้วนะ เออ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ป๋าเย้ยของเราด้วยนะทุกคนค่ะ เออ มีป๋าก็พอได้ช่วย อ่า หายเหนื่อยอยู่เด้อนี่ ช่วยคิดงานได้ค่ะทุกคนค่ะ เออ แม้จะบางครั้งแกจะกวนโอ้ยหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันก็ดูแลกันไป ให้กำลังใจกันไปค่ะทุกคนค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของเจ๊ผึ้งค่ะ เป็นห่วงเป็นใย เอฟ ซี ของเจ๊ผึ้งเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ รักและคิดถึงก็เช่นเดิมนะคะ แม้จะไม่ค่อยได้คุยกัน เออ แต่ก็ขอมอบพลังบวกจากตัวเจ๊ผึ้งเนี่ย ให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีพละกำลังกายกำลังใจต่อสู้กับปัญหา ไม่ว่าปัญหา ชิ้นนั้นจะเล็กจะใหญ่ยังไงเจ๊ผึ้งก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นปัญหานั้นไปให้ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกับการทำคลิปของเจ๊ผึ้งนะคะ ติชมกันได้ค่ะ เนาะ เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยไป ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ